คนที่ไม่ชอบทำอาหารแต่ไม่อยากล้างจานนี่คือทางรอดเลยครับ กับเครื่องล้างจานซีรีส์แปดตัวท็อปของ Bosch จากประเทศเยอรมนีครับ คนที่ทำอาหารอยู่เป็นประจำนะครับ หรือคนที่ชอบทำอาหารเนี่ยมักจะรู้ดีใช่ไหมครับว่าตอนทำอาหารเนี่ยสนุกมากเลยนะ แต่เวลาหลังจากที่ทำอาหารแล้วเนี่ยเราจะต้องมาเก็บกวาดล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เดรนพลังงานเราแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากๆ ในการที่จะจัดการปัญหาตรงนี้นะครับ และหลายๆบ้านเนี่ยก็ชอบเกี่ยงกัน บางคนที่ถึงกับปัญหาโลกแตกเลยนะ บางคนทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ มีปัญหาถึงความสัมพันธ์กับแค่ล้างจานแค่เรื่องเดียวเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันมีทางเลือกแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาเยอะมากๆนะครับ อย่างเครื่องล้างจานตอนนี้เนี่ยก็พัฒนาไปไกลมากๆแล้วสำหรับคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้นชินกับคำว่าเครื่องล้างจานสักเท่าไหร่นะครับ เราจะชินการใช้ฟองน้ำล้างจานทั่วไปแล้วก็รู้สึกว่ามันสะอาดกว่า แต่รู้ไหมครับว่าการใช้ฟองน้ำล้างจานพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างใช้น้ำปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะ แล้วรวมกับวิธีการที่เราเก็บฟองน้ำในการล้างจานเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเราจะจุ่มไว้ในน้ำล้างจานที่มันอยู่ในกระป๋องอะไรเงี้ยเราคงเคยเห็นแม่ค้าพ่อค้าที่เขาชอบทำกันนะครับ ซึ่งมันมีแบคทีเรียเยอะมากๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยนะ มันมีเรื่องของไฮยีนเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับว่าเครื่องล้างจาน Bosch Series แปด ที่เป็นตัวท็อปของทาง Bosch เนี่ยเขามีอะไรดีบ้างครับ เครื่องล้างจานของ Bosch Series แปด ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปแล้วก็ใช้เทคโนโลยีล่าสุดของเขาเลยนะครับ ซึ่งเขาจดสิทธิบัตรเฉพาะในแบรนด์ Bosch เท่านั้นด้วยนะครับ ในซีรีส์แปด นี้เท่านั้นด้วยนะ เขาจะใช้เทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Zeolite Drying Technology นะครับ ซึ่งทาง Bosch เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเนี่ยเขาจะเอาแร่นะครับที่ชื่อว่า Zeolite ตัวนี้เนี่ยเป็นแร่ที่มีคุณสมบัติหนึ่งคือเวลาเขาโดนความชื้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นความร้อนทำให้การล้างจานที่มี Zeolite Technology ตัวนี้เนี่ยทำให้จานสะอาดขึ้นแห้งขึ้น แล้วก็ความร้อนเนี่ยจะประหยัดพลังงานมากๆเลย เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนความชื้นกลายเป็นพลังงานของความร้อนทำให้เครื่องตัวนี้เนี่ยเขาได้รับมาตรฐานในการประหยัดไฟเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เป็น A บวกบวกบวกเลยนะครับ ก็คือบวกสามเลยนะ ประหยัดไฟมากๆเลยนะครับตัวนี้ เครื่องล้างจานตัวนี้มีขนาด หกสิบ ลิตรนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี สาม ชั้นเลยนะ มีชั้นข้างบนนะครับ เป็นชั้นสำหรับใส่ช้อน แล้วก็ชั้นข้างล่างเนี่ยก็จะใส่พวกแก้วใส่ชามที่มันไม่สูงมากนะครับ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่สำหรับใส่จานชามทุกอย่างที่อาจจะมีระดับสูงหน่อยแล้วก็ชิ้นใหญ่หน่อย ความจุที่ หกสิบ ลิตร เราสามารถใส่จานชามช้อนต่างๆเนี่ยได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชิ้นเลยนะครับ ในการล้าง หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหก ลิตร หรือว่าประมาณ สิบ ลิตร โดยประมาณนะครับ ซึ่งมันประหยัดน้ำมากๆ ถ้าเทียบกับการที่เราล้างจานเนี่ยทั้งหมดเลยนะ สมมุติว่าเราใช้ปริมาณ ในการล้าง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชิ้นเนี่ยเราจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะมากๆ อย่างน้อย ยี่สิบ ลิตร สามสิบ ลิตรเลยต่อการล้างหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าเราล้างในขนาดเท่ากันแล้วใส่เข้าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะประหยัดน้ำได้มากกว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องความสะอาดของจานชามนะครับ เครื่องล้างจานของ Bosch Series แปด ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับบริเวณทางน้ำทิ้งของท่อด้วย เวลาที่น้ำไหลผ่านลงไปเนี่ยถ้าเซ็นเซอร์เขายังตรวจจับว่าน้ำยังมีคราบสกปรกมีคราบไขมันอยู่ ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมในการล้างทำความสะอาดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำที่ไหลผ่านตรงท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันจะสะอาด ก็จะเป็นการจบการทำงานของเครื่องล้างจานตัวนี้นะครับ ก็เลยทำให้เรามั่นใจได้ว่าจานชามของเราที่ใช้เครื่องเนี่ยมันจะสะอาดแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละชั้นกันเลยนะครับ ชั้นบนเนี่ยมันจะเป็นชั้นสำหรับใส่พวกช้อนส้อมนะครับ เดี๋ยวนะ นี่เป็นแบบนี้ นี่นะครับ เราสามารถวาง ช้อนที่มันอาจจะแบบใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการใช้ทีๆแบบนี้เราก็ปรับขึ้นมาได้ แบบนี้ ไอตัวชั้นบนเนี่ยมันสามารถปรับได้นะครับ จุดแดงๆตรงนี้เขาจะเป็นสัญญาณบอกว่าเราสามารถปรับได้ ถ้ามีกดตรงนี้นะครับ เราก็จะ ปรับ ให้ มันต่ำลงมา เนี่ยตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็ใส่อย่างนี้ได้ ก็อย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย จะวางแบบนี้ก็ได้นะครับ ซ้อนได้ถี่มากๆเลยนะ สำหรับชั้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นชั้นสำหรับใส่พวกแก้ว พวกจานชามต่างๆ ที่มันไม่ได้สูงมาก เพราะว่ามันอาจจะชนตัว ด้านบนได้นะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถพับเก็บได้ ก็คือจะเป็นที่เอาไว้สำหรับล็อกพวก ขาของแก้วแบบนี้นะครับ เราสามารถล็อกแบบนี้ได้ ใครที่มีแก้วแชมเปญแก้วไวน์เนี่ยเราสามารถเอามาพักไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ใส่แบบนี้ แล้วก็ห้อยไว้ เพื่อที่จะป้องกันเวลาเขาขยับนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยแก้วไวน์มันค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะครับ ก็ต้องมีตัวล็อกไว้แบบนี้ ส่วนด้านข้างๆนะครับ เราก็จะใส่พวก ชามแบบนี้ วางได้เลย วางคว่ำแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ คือเวลามันลงตามซีกแล้วเนี่ย น้ำมันจะเข้าถึงอยู่แล้วนะ ผมลองหลายๆทีแล้วเอ้ยมันมันครอบแบบนี้เนี่ยมันจะสะอาดไหมสรุปว่ามันก็สะอาดอยู่นะครับ แล้วด้านข้างๆเราก็จะใส่พวกตะลงตะหลิว ทับพงทับพีได้หมดเลยนะครับ ชั้นสองก็จะมีลักษณะประมาณนี้ อีกจุดเด่นหนึ่งของเครื่องล้างจานซีรีส์แปดตัวนี้นะครับเขาจะมีโซนที่ทำความสะอาดแบบเฉพาะทางมากๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรามีคราบที่มันสกปรกมากๆ หม้อที่มันค่อนข้างมีเศษอะไรต่างๆเนี่ยเอาออกยากใช่ไหมครับ โซนตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เราสามารถอัดฉีดน้ำให้แล้วก็ปรับโปรแกรมเนี่ยให้เขาสามารถทำความสะอาดตรงนี้เนี่ยเพิ่มเป็นพิเศษได้นะครับ โดยที่มันจะมีสวิตช์เป็น on off ตรงนี้ นี่นะครับ เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เป็น on เป็น off ได้นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น on ไว้ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นหม้อใบใหญ่เนี่ย ผมก็จะพับตรงนี้ลง นี่นะครับ แล้วก็มันจะเป็นพื้นที่ตรงนี้ เราก็สามารถเอา หม้อหรือว่าชามจานชามอะไรต่างๆที่มันสกปรกมากๆ เอาวางไว้ส่วนนี้ได้ ก็จะเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของเครื่องล้างจานตัวนี้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่มันมีจานชามหรือว่าแก้วที่มันทรงสูงมากๆ แล้วเวลามันดันเข้าไปเนี่ยมันจะชนกับด้านบนใช่ไหมครับ ทาง Bosch เนี่ยเขาก็จะออกแบบมาให้เราสามารถกดด้านข้างตรงนี้ นี่นะครับ ปรับลงได้ทั้งสองข้างเลย นี่ หรือเราจะปรับแค่ฝั่งเดียวก็ได้นะ เช่นสมมุติว่าเราอยากจะให้มันตั้งไว้แค่ฝั่งเดียวก็ได้ เอียงแบบนี้ก็ได้ ฝั่งนี้จะเอียงเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีแต่แก้วฝั่งนี้ทรงสูงเยอะๆ ก็จะเอียงไปฝั่งนี้อย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือจะให้มันเท่ากันเลยก็ได้ แบบนี้ก็จะใส่เข้าไปได้ง่ายๆนะครับ นี่ชั้นสามนะครับ ก็คือมันจะมีให้ปรับเหมือนกัน จะอันนี้เอาไว้วางพาดก็ได้นะครับ หาอะไรมาเกี่ยว หรือจะเป็น ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวล็อกเหมือนกัน วางแก้วก็ได้ ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับก็ปรับลงได้เลย นี่ อย่างนี้ก็ได้ นี่นะครับ นี่นะ เลอะๆแบบนี้เลยนะ เป็นกระมังแบบนี้เราก็วางซี่ตรงนี้ก็ได้ ซี่ใหญ่ ถ้วยแบบนี้เราจะวางตรงนี้ก็ได้ หม้อใบใหญ่ผมก็ไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นน้ำเลอะไปหมดเลยนะ จริงๆเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะ เวลาเราปิดเนี่ยน้ำมันจะเทเข้าไปตรงในตัวเครื่องนะครับ มันจะไม่ไหลออกมาข้างนอกนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกไปคือมันเป็นแร่ Zeolite Technology เขาก็จะมีเขียนตรงนี้บอกนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่พวกน้ำยาล้างจานของเครื่อง Bosch นะครับ ทาง Bosch เนี่ยเขาจะมีน้ำยาเฉพาะทางนะครับ จริงๆเครื่องล้างจานทุกประเภทนี่แหละเขาจะมีน้ำยาเฉพาะไม่สามารถใช้น้ำยาล้างจานที่ใช้กับฟองน้ำได้นะครับ แล้วก็ช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องใส่น้ำยาแวววาวนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาที่ทำให้แก้วจานชามของเราเนี่ยมันมีความเงา มีความวาวมากขึ้น ส่วนตัวของผมเนี่ยที่ผมลองใช้มานะจากประมาณสักหกเดือนแล้ว ผมจะใช้ของยี่ห้อ Finish นะครับ เป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็ worldwide อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้คนค่อนข้างใช้เยอะกัน แล้วก็ทาง Bosch ก็แนะนำยี่ห้อนี้ด้วย เอ่อ จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับ แบบแรกที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นแบบผง แบบผงเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบเหมือนผงซักฟอกอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นสำหรับน้ำยาเฉพาะทางนะครับ นี่มันจะเป็นผงๆแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ลงไปในช่องแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือจะใช้อีกแบบหนึ่งมันจะมีราคาสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบ บาท สิบห้า บาทต่อครั้งหนึ่งต่อเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นผงแบบนี้เนี่ยเป็นชุดแบบนี้ เราสามารถใส่ไปทั้งแท็บเล็ตแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งน้ำยาแวววาว มีทั้งน้ำยาล้างจานโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย นี่นะครับ แล้วเราก็ปิด ฝา เท่านี้เองนะครับ แท็บเล็ตแบบนี้นะครับ มันจะละลายน้ำเองนะครับ ไม่ต้องไปฉีก ไม่ต้องไปแกะอะไรทั้งนั้นนะ เวลาเครื่องล้างจานเขาล้างไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะโดนน้ำปุ๊บเขาจะค่อยๆละลายออกละลายออกของเขาเองเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะ ก่อนที่เราจะปิดฝาเครื่องนะครับ เราจะต้องกดปุ่มเปิดก่อน นี่แล้วเครื่องเขาก็จะทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราไม่ได้ใส่เนี่ยเครื่องเขาก็จะเตือนเช่นแบบใส่น้ำยาแวววาวด้วยนะ หรือว่าใส่เกลือเพิ่มนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของน้ำนะครับ ว่ามันต้องใส่เกลือไหมหรือว่าไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ มันมีตัววัดค่าอยู่นะครับ ทีนี้มันจะมีหลายโหมดมากเลย มันจะมีทั้งตัว Eco นะครับ ก็คือจะใช้น้ำประมาณ ห้าสิบ องศา อาจจะไม่ร้อนมากนะครับ หรือว่าเราจะตั้งเป็น auto ก็ได้ คือ auto เนี่ยมันจะไล่ระดับน้ำตั้งแต่ สี่สิบห้า ขึ้นไปจนถึง หกสิบห้า เลยนะครับ เพื่อทำความสะอาด อีกอันนึงก็คือเป็นแบบร้อนมากๆ ก็คือ เจ็ดสิบ ไปเลย ถ้า เจ็ดสิบ เนี่ยมันจะไม่เหมาะกับพวกพลาสติกนะ หรือว่าพวกที่มันโดนความร้อนได้มากๆไม่ได้อะก็พยายามเลี่ยงนะครับ ถ้าแนะนำก็คือจะเป็น auto ง่ายสุดเลยนะ เพราะเวลามันตั้ง auto เนี่ยมันจะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำอยู่แล้วนะครับ มันก็จะสะอาดแน่นอน นึกอะไรไม่ออกกด auto ไว้ก่อนนะครับ ล้างแค่แก้วก็ใช้โหมดนี้นะครับ สี่สิบ องศา อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดแบบ silent นะครับ ก็จะเป็นโหมดเงียบนะครับ จริงๆแล้วอาจจะโหมด auto หรือว่าโหมดอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างเงียบมากๆนะ ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับ ผมจะกด auto ไว้ก่อนนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสามารถ ปรับเพิ่มได้นะครับ ก็จะมีการส่งสัญญาณเตือนด้วยไหมไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นโหมด Extra Dry นะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่ผมบอกก็คือว่าเป็นโหมดสำหรับเพิ่มความแรงหรือว่าเพิ่มจุดโฟกัสเป็นพิเศษในพื้นที่ที่มันสกปรกมากๆ เราสามารถกดปุ่มนี้เพิ่มได้นะครับ เพื่อที่จะบอกเครื่องว่าเราต้องการจะทำความสะอาดโซนนี้เป็นพิเศษนะ ก็เปิดโหมดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีโหมด hygiene ทำความสะอาดปล่อยอุณหภูมิให้มันฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่เป็นแบบล้างทำความสะอาดเครื่องโดยเฉพาะเช่นเดียวกัน โหมดที่ผมใช้ก็จะเป็นโหมด auto นะครับ แล้วก็จะเปิดโหมดฟังก์ชันพิเศษก็คือเพิ่มแรงน้ำตรงกลางนะครับ เพื่อให้แบบทำความสะอาด แล้วก็อาจจะเพิ่มความแห้งให้มันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็กด start แล้วก็มันจะขึ้นเตือนว่า please close the door ก็ปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเขาก็จะบอกนะครับว่ามันจะเสร็จกี่โมง เช่นอ่าหนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วก็เป็นโหมด auto นะครับ แล้วก็ใช้โหมดฟังก์ชัน perfect dry ก็จะมีบอกขั้นตอนของเขานะครับ แล้วเราก็รอ นี่นะครับ พอเสร็จแล้ว นี่ แก้วแห้งกริบเลยนะครับ อันเนี้ยมันซ้อนๆกันเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่สะอาดนะ แต่เอาเป็นว่า สะอาดมากเลยนะครับ แล้วก็ร้อนด้วยนะ ฆ่าเชื้ออย่างดี จานเนี่ยสามารถใส่ถี่แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็สะอาดทุกใบเลยนะ เนี่ย ไม่มีคราบเลยนะครับ จานทุกใบคือ สะอาดมาก แล้วก็ร้อนฆ่าเชื้อด้วย ประมาณนี้ แห้งกริบเลยนะครับ จุดหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ คือหลังจากเครื่องเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราควรจะเปิดตัว อันเนี้ยเอาไว้นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไอ้น้ำมันจะเริ่มเกาะ ผมก็จะเปิดทิ้งไว้แบบนี้ ถ้าใครยังไม่เก็บจานเข้าตู้ก็ควรจะแง้มไว้นิดนึง ให้เขาระบายความร้อนหน่อยนะครับ หลังจากที่ผมใช้มา หก เดือนแล้วนะครับ จุดเด่นที่ผมชอบในเครื่องล้างจานตัวนี้เนี่ย ก็คือเรื่องของการประหยัดเวลานะครับ ใครที่ต้องใช้เวลาในการทำมาหากินเร่งรีบ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาจะมานั่งล้างจาน มานั่งตากจาน แล้วก็ต้องมานั่งเก็บจานเข้าตู้อะไรต่างๆเนี่ย มันกินเวลาค่อนข้างเยอะเลยนะ การล้างจานของผมเนี่ย เวลาล้างทีโดยใช้ฟองน้ำเนี่ย ล้างประมาณแบบเผลอๆครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเลยอะที่จะต้องเสียเวลาไปกับการล้างจานนะครับสำหรับคนที่ทำ content creator แบบผมเนี่ยที่เป็นทำด้านอาหารโดยเฉพาะ แล้วก็ต้องทำอาหารกินกันในบ้านเนี่ยประมาณ สี่ห้า คนแบบนี้มันจะใช้จานชามค่อนข้างเยอะนะครับ การที่มีเครื่องล้างจานเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วก็ประหยัดเวลาผมมากๆเลยนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบในเครื่องล้างจานที่การใช้ฟองน้ำเนี่ยมันไม่สามารถให้ได้ ก็คือเรื่องของความร้อนนั่นเอง ความร้อนในเครื่องล้างจานเนี่ยมันทำการพาสเจอร์ไรซ์หรือว่าทำการฆ่าเชื้อต่างๆ ที่เป็นแบคทีเรียต่างๆ โดยใช้ความร้อนจากน้ำเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจได้เรื่องของสุขลักษณะนะครับ เรื่องของ hygiene ว่าจานชามของเราเนี่ยมันจะสะอาดแน่นอน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผม concern มากๆเลยนะครับ ถ้าใครใช้ฟองน้ำแล้วก็เราจะเคยเห็นตามร้านพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่เขาจะชอบเอาฟองน้ำเนี่ยหย่อนไว้ในกระป๋องที่มีน้ำยาล้างจานชุ่มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นนะข้ามวันข้ามคืน มันมีแบคทีเรียเยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ ถ้าใครไม่ได้มีเครื่องล้างจานนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือการประหยัดน้ำนะครับ เครื่องล้างจานตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างแบบ เดี๋ยวนี้มันมีประสิทธิภาพดีมากๆเลยนะครับ ทั้งการ concern เรื่องของน้ำเรื่องของการใช้ไฟเทคโนโลยีที่มันเป็น zeolite drying อย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนความชื้นเป็นความร้อนอีก ก็จะทำให้เราประหยัดทั้งพลังงานแล้วก็ประหยัดน้ำด้วยนะครับ ทาง Bosch เนี่ยเขามีการเทียบด้วยนะครับ ถ้าเราเอาจานชามประมาณ สิบสาม ชุด สิบห้า ชุดเนี่ยมาเปรียบเทียบกันระหว่างการล้างด้วยฟองน้ำกับล้างด้วยเครื่องล้างจานเนี่ยเครื่องล้างจานเนี่ยประหยัดน้ำได้มากกว่า สิบ เท่าเลยนะครับ ผมพูดข้อดีไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนลองพิจารณาเพิ่มเติมก็คือ การใช้เครื่องล้างจานเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงตรงที่มันจะเป็นซี่ในการใส่ร่องของจานชามต่างๆนะครับ ใครที่มีภาชนะที่เป็นแบบค่อนข้างลึกกว้าง การใส่ลงไปในซี่เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ค่อยลงล็อก หรือถ้าจะลงล็อกเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ของเอ่อตัว ซี่ที่มันใส่ลงไปเนี่ยแทนที่จะใส่ได้สิบชามอย่างเงี้ยก็อาจจะใส่ได้แค่เจ็ดชามหรือหกชามตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ต้อง concern นิดนึงถ้าใครมีบ้านที่จานชามแบบเป็นใหญ่ๆหรือว่าลึกๆมากๆเนี่ยมันก็จะใส่ลงไปในร่องเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะครับสำหรับใครนะครับที่จะลงทุนซื้อเครื่องล้างจานสักเครื่องหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าเราควรใช้จานชามที่มันมีลักษณะแบนหน่อยไม่ต้องลึกมากนะครับมันจะประหยัดพื้นที่ในการใส่สล็อตต่างๆลงไปในแต่ละซี่นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับก็คือว่าเครื่องล้างจานเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาค่อนข้างดีแหละมันสามารถพับได้พับลงได้แต่ในความคิดเห็นของผมอะถ้าเราจะเปลี่ยนเครื่องล้างจานทั้งทีนะครับควรใช้จานชามที่มันสอดคล้องกับเครื่องล้างจานด้วยมันจะประหยัดพื้นที่ในการใส่จานชามและมันทำให้เราล้างจานชามได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆอาจจะต้องพิจารณานิดนึงการใช้น้ำยาล้างจานนะครับหรือว่าตัว dishwasher เนี่ยมันจะเป็นเฉพาะทางของเครื่องล้างจานเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ที่เขาขายตัวแท็บเล็ตในการล้างทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะมีแบรนด์ดังๆอยู่อยู่แบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ Finish นั่นเองซึ่งมันก็จะมีหลายสูตรหลายหลายลักษณะมากๆเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแอบแพงไปนิดนึงนะต่อการล้างหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเราล้างในปริมาณแบบสิบห้าชุดสิบสามชุดเนี่ยผมว่าหนึ่งแท็บเล็ตอะโอเคมันคุ้มค่าที่จะใช้นะครับเพราะว่าแท็บเล็ตหนึ่งเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณสิบบาทถึงสิบห้าบาทเลยนะแล้วแต่สูตรนะต่อหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มนิดนึงนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะใช้เครื่องล้างจานล้างสักครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็จะให้แน่ใจว่าจานชามที่ผมใส่ลงไปเนี่ยมันค่อนข้าง full option หรือว่า full capacity หรือว่าใส่ได้เต็มเครื่องล้างจานแล้วผมก็ถึงจะเปิดเครื่องใช้นะครับรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่ามากกว่าต่อการใช้แท็บเล็ตหนึ่งอันแล้วก็ใช้น้ำใช้ไฟของการใช้เครื่องล้างจานนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้แบบจานชามไม่แค่สองใบสามใบอย่างเงี้ยผมคิดว่าใช้ฟองน้ำล้างจานเนี่ยสะดวกกว่าแล้วก็ประหยัดเวลากว่านะครับสรุปโดยรวมแล้วนะครับผมชอบมากๆกับเครื่องล้างจานตัวใหม่ของผมตัวนี้นะครับของ Bosch Series แปด นะครับเป็นตัว Top เลยที่มี Zeolite Drying Technology นะครับเป็นลิขสิทธิ์เดียวของทาง Bosch ที่แบรนด์อื่นไม่มีนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ผมว้าวมากๆนะครับก็ชอบครับกลายเป็นมือขวาของผมไปเรียบร้อยแล้วมันอยู่ในกระบวนการของการทำอาหารด้วยอ่ะมันต้องมีล้างทำความสะอาดจัดเก็บต่างๆก็กลายเป็นมือขวาเป็นตัวช่วยของผมไปเลยนะครับเป็นเหมือนแม่บ้านผมอีกคนหนึ่งไปเลยแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดพลังงานไม่เหนื่อยกับการทำอาหารมากเกินไปยังพอมี passion ในการทำอาหารอยู่นะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยผมขี้เกียจทำอาหารเพราะว่าขี้เกียจล้างนั่นเองใครเป็นแบบผมก็คงจะเข้าใจดีนะครับการที่มีเครื่องล้างจานเนี่ยมันตอบโจทย์ผมเรื่องของความรวดเร็วความสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเวลาใครที่ขี้เกียจล้างจานนะครับแล้วก็ชอบทำอาหารอาจจะเวลาไม่เยอะมากผมแนะนำเลยนะครับมีเครื่องล้างจานติดบ้านไว้ work แน่นอนนะครับเครื่องล้างจานตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ผมแอบไปส่องในแอปส้มนะครับแล้วก็มีราคาส่วนลด อยู่พอสมควรเลยนะครับของทาง Official ของทาง Bosch ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมจะใส่ไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องล้างจานดีๆสักเครื่องหนึ่งแล้วก็ต้องการคำตอบว่าจะซื้อดีไหมเครื่องล้างจาน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ และถ้าใครสงสัยส่วนไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลย แล้วก็ใครอยากจะสั่งซื้อเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ต่างๆ ส่วนลดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ และเดี๋ยวเจอในคลิปถัดไป สวัสดีครับ